ค่ะก็ครูทิพย์ก็จะเอาให้ดูสีนะคะว่าเรียงสียังไงเนาะ อันนี้เป็นคู่แรกนะคะคู่แรก นะ นี้ตะกร้าแรกนะคะคู่ที่สอง ก็ลง เป็นสีแดงนะคะ คู่ที่สาม สีทองนะคะทองทั้งสอง ชนิดเลยนะคะ ต่อไปเป็นสีดำนะคะ หมดแล้วสี่สีตะกร้าที่หนึ่งนะคะ ตะกร้าที่สอง จะเรียงแบบนี้นะ นี่ ก็เรียงสีม่วงนะคะสีม่วง ต่อไปสีส้ม เนาะ นี่เป็น เบจนะคะ เบจ ไหมผสมดิ้นด้วยนะคะ อันนี้สี สุดท้ายจะเป็นเขียวนะคะเขียว แต่ทีนี้นะคะเนี่ยจะเอาเขียวมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วกัน เพราะว่าตรงนี้ แพทเทิร์นมันมี สีเขียวกับสีดำเนี่ยอยู่ใกล้กันนะคะ ประมาณนี้นะคะสองตะกร้า